เอาการสวัสดีนะครับผมเพื่อนๆนะครับน้องสำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมลาวพัฒนาของเฮานะครับ ผมกะนะครับมื้อนี้วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ที่26นะครับผมมกราคม 2568 นะครับสำหรับในคลิปนี้เฮาสิไปที่ตัวเด่นเนาะไปที่ตัวเด่นนะครับเนาะนะครับคู่เด่นของเฮาก็จับออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะนะครับ เป็นตัวนี้เนาะนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับเนาะตัวนี้ <laughs> เฮาเขียนผิดนะครับเนาะเพื่อนๆเนาะเพื่อนๆว่าไว้มันบ่แม่นว่าซั่นว่ามัน4994นะครับเนาะมันจะออกตัวกลับบ่นะครับ มันเป็น49เนาะ49นะครับ49แล้วก็58เนาะ49เนาะนะครับ เดี๋ยวเฮาสิมาแจตัวนี้นะครับ49ไม่ใช่94นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็น49เนาะ 49เป็น49ตัวนี้ไม่ใช่94นะครับ49เนาะมาจากนี้นะครับ มาจากตัวนี้นะ49 49 58เนาะนะครับ เป็น35คู่อ้าวพระเอกของเรามาแล้วนะครับเนาะได้ไป20คู่นะครับเนาะได้20คู่เอานะครับ ตัวนี้นะครับเนาะสองสูตรนะสองสูตรนะครับ ในกรอบสี่เหลี่ยมนี่แต้มร่วม2สูตรนะครับได้35คู่นะครับ ถ้าแต้มร่วมสูตรเดียวได้45นะครับ ได้45นะครับ ตัวนี้ก็ได้35นะครับสองสูตรนะครับ ตัดไป10คู่นะครับ แล้วก็ เลขเด่นมา20สำหรับในคลิปนี้นะครับเนาะนะครับ เราก็จะนะครับ หลังจากที่เราจับตัวนี้มาแล้วเราก็จะแยกตัวนี้ออกมานะครับ เราจะแยกตัวนี้ออกมาใน20คู่นี่นะครับ20คู่นี้20คู่นี่นะครับ แยกออกมานะครับ20คู่ที่วงสีแดงนี่ออกมาเพื่อจะจับตัวเด่นนะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะในชุดนี้20คู่นะครับ20คู่นะครับเอาเฮากระสิไปที่ สูตรที่1 2 3 4 5 6เนาะนะครับ ในเลขเด่นของเรานะครับ1 2 3 4 5 6นะครับ กลับไปที่ นะครับ ในสูตรที่1และ2นะครับเนาะ1และ2นะครับ ตัวนี้1และ2นะครับ ในงวดที่ผ่านมานั่นนะครับเนาะ ชน3ตัว นะครับ งวดที่ผ่านมาชน3ตัว ชน5 6 7ชน5 6 7 5มานะครับหามาหลักหน่วยเนาะ5 6 7 2 0 5นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ ประมวลผลออกมาแล้วนะครับ ได้0 1 2 3นะครับแสนหมื่นพันหน่วยไอ้1,110หน่วย1,110หน่วย ได้บวกกันแล้วได้0 1 2 3นะครับสำหรับหลักสูตรที่2นะครับสูตรที่2ก็แสน แสนบวกหมื่นนะครับ ก็จะ8บวก0ก็ได้8บวก1คงที่ได้9 9 0 1มันได้ส้นกันอยู่2ตัวเนี่ย0กับ1นะครับเนาะนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวเขาวางส่วนนี้ก่อนเนาะ1กับ2นะครับ นะครับอ๋อลมแรงมากเลยนะครับเนาะลมแรงนะครับอาทิตย์หนาวมาอีกรอบหนึ่งนะครับลมแรงนะครับเนาะไปสูตรที่3และ4นะครับ3และ4นะครับ ใน3และ4นี่นะครับเนาะนะครับ นะครับเนาะในสูตร3และ4ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ นะครับ ชนกันไป2ตัว ชนกันไปที่นะครับ7กับ8เนาะ ชนกันที่7กับ8 7กับ8นะครับ2ตัว บ่มานะครับไม่มามาคู่นี้ครับ05ตัวที่ชนไม่มามา05นะมาคู่05นะครับ ในสูตรนี้นะครับเนาะนะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะงวดนี้ นะครับสูตรที่3นี่ได้6 5 4 3แสนหมื่นพันร้อยสิบ0บวก8ได้8 8บวก3เป็น1 1บวก2เป็น3บวก0เป็น3 3บวก3คงที่เป็น6ลบ1ได้5ลบ1ได้4ลบ1ได้3นะครับ6 5 4 3สูตรที่4หมื่นพันร้อยนะครับ8 3 2 8บวก3บวก2ก็จะได้3 3บวก1คงที่ก็ได้4นับไป3 4ตัว5 6 7เอานะครับสูตรที่3และ4นะครับเนาะ6 5 4 3เนาะ6 5 4 3 6 5 4 3สูตรที่4 2 3 4 5ไป4 5 6 7 4 5 6 7นะครับก็เป็นแบบนี้นะครับ วันนี้มาชนกันเนี่ย3ตัววัน4 5 6ตัวนี้ได้0กับ1นะครับ ต่อไปสูตรที่หานะครับผีเข้าผีออกนะสูตรที่หาเนาะ ผีเข้าผีออกเนี่ยสูตรที่หามี3ตัว เลข3ตัวนะครับสูตรที่หาเนาะนะครับ มันก็เดินนะครับสูตร3ตัวที่มีอยู่3ตัวนี้ เดินดีนะครับเนาะนะครับ มันก็หลุดเป็นคู่ๆนะครับนะหลุดทีละ2งวดนะครับแล้วก็เดินต่อยาวนะครับนะหลังจากนี้มามันก็เดินมานี่นะครับ2งวดนะครับหลังจากหลุด2งวดก็เดินมา2งวด2งวด3ตัวนี้2 3 4 5 5งวด ต่อมานะครับในงวดที่ผ่านมาได้8 9 0 0มาเลยนะครับ0มาหลัก10งวดนี้ประมาณผลแล้วได้1 2 3 1 2 3ตัวที่หาได้1 2 3แสนหมื่นพันเนี่ยนะครับ1 2 3นะครับ1 2 3นะครับแล้ววันที่นี้พระเอกของเรานะครับพระเอกของเราก็จะได้9 8 9 1 3ได้ตัวเก่านะครับ8 9 1 3ตัวเก่าตัวเดิม8 9 1 3เนาะ8 9 1 3นะครับถ้าตัวนี้นะครับเนาะ ตัวนี้จะชนกันเนี่ย นะครับ0กับ1ตัวนี้ นะครับชน0กับ1ตัวนี้ชน0กับ1ตัวนี้นะครับ4 5 6 4 5 6นะครับ4 5 6ตัวนี้นะครับ1กับ3นะครับ1กับ3เนาะตัวนี้เนาะ1 1และ3นะครับ นี่นะครับเนาะเพราะฉะนั้นเลขหนึ่งก็จะชนได้4ตัวเลยนะครับ1ชนไป4ตัว เลข1มี4ตัว นะครับ มี4ตัวเลข1นะครับ1นะครับเนาะ จะไปที่เลข1ตัวนี้เด่นนะครับ1มี4ตัว สำหรับเลข2 2มี2ตัว3 3มี1 2 3 4คือกัน3ก็มี4นะครับ3ตัวนี้ก็มี4นะครับ1 2 3 4นะครับตัวนี้ชน1ตัวนี้ชน3นะครับ3กับ1เนี่ย เท่ากันเลยนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับก็จะเด่นไปที่1มี4ตัวนะครับและ3 1และ3มี4ตัวนะครับ บานที่นี่ตัวเลข4นะครับแล้วเลข4มีกี่ตัวเลข4มี1 2เลข5มี1 2เลข6ก็มี1 2นะครับ มี2ตัวนะครับเนาะ มีอย่างละ2นะครับ เลข7นะครับ7มี1 8 8ก็มี1นะครับ9ก็มี1 0มี2นะครับเพราะฉะนั้นเลขก็จะเด่นไปที่1กับ3ตัวรองก็จะเป็น ตัวที่มี2สูตรนะครับเนาะตัวที่มี2สูตรก็จะมี0ชนมาเนี่ย0ชนมา0นะครับ0ตัวนี้ นะครับ ตัวที่มี3ตัวไม่มีไหมมี3ตัวไหม มี1กับ3เนาะ1กับ3นะครับก็จะเด่นไปที่1กับ3เนาะถ้า1กับ3นะครับเนาะ แล้วก็ตัวที่มาทุกงวดก็คือ8 9แล้วก็0 3ตัวนี้ มาทุกงวดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับตัวนี้ก็ชนมา4 5 6นะครับมันก็จะเป็น1 3อาจจะโค้กัน1 3 3 1 1 3 3 1อยู่ในนี้ไม่มีนะ ไม่มี1 3 3 1 1 3ไม่ติดมาในแต้มนะครับไม่ติดมาในแต้ม เพราะว่ามันบ่มีแต้ม4นะครับในสูตรที่2เนาะไม่มีแต้ม4 1 3ไม่ติดมานะครับ3 1 3 1ไม่มีมีแต่1 3เนาะนะครับ แล้ววันที่นี้ตัวนี้ ถ้ามาจับคู่กันนะครับเนาะมาจับคู่กันก็1 4 5 6นะครับ ก็จะมี1 3นะ1กับ3เราก็จะเด่นไปที่1กับ3เนาะตัวไหนที่มี1กับ3นะครับเราจะวงสีแดงเนาะ4 3 3 4ก็จะมี3นะครับมี3มี3แล้วก็มี3แล้วก็มี3นะครับ เอานะครับเนาะตัวที่มี3นะครับ แล้วก็3นะครับ นะครับแล้วก็3นะครับแล้วก็1นะครับ มี3กับ1นะครับเนาะ ตัวที่เด่น3กับ1กัน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 13คู่นะครับตัวนี้มี3กับ1เนาะ13คู่นะครับ3กับ1นะครับ แล้ววันที่นี้นะครับเนาะ ตัวที่เด่นมาก็คือจะเป็นตัวนี้เนาะ5 4 5 6ตัวนี้4 5 6ก็จะมี1 4 1 5 1 6ก็จะมี1 6แล้วก็3 4 3 5 3 6ก็จะมี3 4 3 6นะครับ1 4 1 5 1 6เอาสีแต้มสีนะครับเนาะ1 4ไม่มี1 5ไม่มีมี1 6นะครับ4 5 6ตัวนี้เนาะ4 5 6อันนี้0กับ1นี่0กับ1นะครับ แล้วก็เครดิตอีกตัวหนึ่งก็คือ0นะครับ0เนาะ ตัวนี้ก็จะเป็น0เพราะว่ามันชนมาตัวนี้ชนมานะครับเราจะให้เป็นเครดิตตัวที่ชนมานะครับ ตัวที่ชนในสูตรก็จะเป็น0 0ด้วยนะครับเนาะนะครับ ก็จะเป็น1 1 4 1 5 1 6มี16นะครับ3 4มี3 4เนาะ มี3 4นะครับ3 4ครับ3 5นะครับ3 5ไม่มีเนาะอยู่ในนี้ไม่มี3 5นะครับไม่มี3 5 3 6มี3 6 3 6 0 4 0 4ไม่มี0 5 0 5ก็ไม่มี06 06ก็ไม่มีนะครับ <laughs> ไม่มีเลยนะครับ บานที่นี้นะครับเนาะ13ไม่มีจับบินกัน1331ไม่มี1001 1001ก็ไม่มี นะครับ แล้วก็3003ก็มี03เนาะมี03ครับ นะแล้วก็ อีกตัวหนึ่งนะครับตัวที่มาทุกงวดก็คือ890 18มี18นะครับ19มี19นะครับ10ไม่มี38มี38นะครับ39มี39นะครับ30มี03เนาะ นะครับก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในเลขเด่นนะครับ1กับ3เนาะงวดนี้1กับ3ถ้าจับวินกันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในเลขที่เรามาจับคู่ก็คือเด่น1กับ3นะครับ ตัวที่เด่นเนาะ1กับ3สองตัวนี้1กับ3แต่ว่าถามมาจับคู่นะครับนะครับตัวที่มานะครับตัวที่มาทุกงวดแต่มันจะมี9อยู่นะครับก็9มันจะมีอยู่2สูตร9ตัวนี้ นะครับสูตรที่2แล้วก็สูตรที่2แล้วก็สูตรที่6เนี่ยนะครับ แต่เลขมันชนนะครับ1กับ3 1กับ3 2ตัวนี้ นะครับ ตัวนี้ชน1ตัวนี้ชน1กับ3นะครับก็จะ ไปที่ตัวที่ชนสูตรที่1กับสูตรที่2เนี่ยแล้วก็สูตรที่3กับสูตรที่4เนี่ยก็จะให้วิ่งไปที่เลข1นะครับ ให้เด่น1นะครับให้เด่นไปที่เลข1นะครับในงวดนี้เด่น1นะครับวิ่ง1นะครับ ถ้า1นะครับก็จะมีอยู่3คู่นะครับ ถ้า1มี3คู่นะครับ16 18 19นะครับ แล้วตัวที่ชนในชุดที่2นี้ก็จะเป็น00นะครับ0ก็มีอยู่คู่เดียว03นะครับ4คู่เด่นนะครับเนาะในรอบนี้นะครับ วิ่ง1เด่น1นะครับเด่น1วิ่ง1เนาะนะครับ เอานะครับเนาะในคู่เด่นของเราออกมาแล้วนะครับออกมาแล้วเด่นที่สุดก็จะเป็น03 16 18 19นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ตัวนี้เนาะแล้วก็ตัวรองก็จะเป็น34 36 38 39นะครับ แล้ว4 3 6 3 7 3 8 3ตัวรองนะครับเนาะตัวรองตัวเด่น3คู่นี้เด่นที่สุดก็ติด8กับ9นะครับก็คือ18กับ19นะครับ18กับ19 2ตัวนี้นะครับตัวที่เด่น ติด8กับ9นะครับ8กับ9นะครับผมเอานะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเพียงสำนีลาเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ